นี่ครับถอนกล้ามะริดไปปักครับปักชำ นี่ได้เยอะแล้ว ก็ ค่อยๆถอนไปนะครับเดี๋ยวรากเขาขาดแต่ตอนนี้คือ รากยังไม่ลงพื้นเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับก็หาไม้นะครับ แหลมๆหน่อยนี่ ปักไปเป็นรูๆเนี่ยครับแล้วเราก็เอาต้นมะริด ที่เรา จะชำนะครับ นี่ปักไป ประมาณนี้ครับ ก็ทำอย่างเงี้ยนะครับก็ติดดีไม่ค่อยตายนะครับ ถ้าไม่มีหนูมากัดยอดนะครับแต่อย่างนี้เขาไม่ค่อยกัดละ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เขาชอบมากัดกินยอดกิน เม็ดเนี่ยนะครับ แล้วก็ปักไปอย่างนี้ นี่นะครับ จะปักไปเรื่อยๆครับ ให้หมด นี่เยอะเลยครับ ก็ได้หลายร้อย